Echo volume setting.
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้รู้
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอต่อไป อยากเลือนตอนวันได้ของเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้เป็นดาวข้างเธออีกหนึ่งวันและยังจะเพียงเธอสักล้านครั้งอยู่
ได้ไปจนตายมันก็เท่านั้นเหลืออีกครึ่งชีวิต ที่มันยังต้องกา
Low battery. Please charge.
รความรักตัวเองกลับมา ชีวิตมันมีคุณค่ากว่านี้
Female voice.
เฮ้ยมันเปลี่ยนเสียงเป็น คิว เอ ได้ด้วย โหลโหลโหล
Male voice.
โหลโหลโหล
สวัสดีค่ะ
พวกเรามา
เล่น ไมโครโฟน
เที่ยวงานช่างหาซื้อสักประเพณีไปขอพรให้เคยสุขเคย วัดเจดีย์คอยตาไหลอาบรินลง คิดฮอดเด้ หอยกอดเคยบรรจง โอบแขนนวลอนงเดินดูดง
เคยพี่ไม่บอกว่า เมื่อวันก่อนที่โอลืมไปแล้วอาทิตย์หักล้าง
ว้าย บักขี่แหม
<laughs>
ลูกจะไม่บอกรักลูกที่แม่